สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาที่วัดไชยวัฒนารามนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมด้านในเลย ทุกคนตอนนี้ก็เราจะเดินเข้าไปดูข้างในของวัดชัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระปรางแล้วก็พระเจดีย์ต่างๆ ของวัดไชยวัฒนาราม เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูด้านในเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ น่าจะตรงนี้ก็จะเป็นภาพปูนปั้นเรื่องพุทธประวัตินะครับ ตอนเทศนาโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็จะเป็นแบบนี้ พระเจดีย์ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในของพระปรางกันดีกว่านะ
นักท่องเที่ยวที่มาวัดไชยวัฒนารามส่วนใหญ่ก็จะแต่งชุดไทยมาถ่ายรูปกัน ติดมาตั้งแต่เรื่องอเจ้านะครับ
อันนี้ก็จะเป็นพระปรางวัดไชยวัฒนาราม ไปชมด้านในพระปรางนี้นะครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปต่างๆทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นซากพระพุทธรูปที่ยังหลงเหลืออยู่ ตรงนี้ก็จะเป็น พระปรางนะครับ กำแพงโดยรอบนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็จะมีพระปรางตรงกลาง ซึ่งด้านในของแต่ละ พระปรางก็จะมีรูปพระพุทธรูปอย่างนี้เลยนะครับ จะเป็นศิลปะสมัยอยุธยา
ซึ่งพระพุทธรูปส่วนใหญ่ก็จะถูกขโมยและโดนตัดเศียรไปหมดเลยนะครับ
ด้านนี้น่าจะบูรณะอยู่นะครับ
เขาให้เดินแค่นี้แหละ
ยอดพระปราง
ผมได้เปรียบตรงติดแม่น้ำ
ทุกคนเดี๋ยวนี้เราจะเดินไปดู อีกฝั่งหนึ่งของวัดไชยวัฒนารามนะครับ ป่านี้แม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ใช่แม่น้ำ
ป่าสัก
ป่าสักครับ
อ๋อแม่น้ำป่าสักอ๋อฝั่งทางซ้ายมือเราใช่ไหมครับถึงจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาอ๋อ
ที่มันแยกตรงนั้นนะ แยกมา
ด้านหน้าจะเป็นพระตำหนักเนาะ
ครับ
พันปีหลวง
ด้านหน้า
ตำหนักพันปีหลวง
ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ ส่วนอีกด้านฝั่งซ้ายมือจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลมาบรรจบ
การที่ลองล็อกมือมาจำได้ไหมครับเนี่ย
นี่แหละเรา
กัน
อืม
พันคมเจ้าข้ามาเลย
อ๋อในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น พระอุโบสถ นะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นพระ นี่นะครับทุกคน
จากที่นี่ไปตั้งแต่ยังเป็นป่ารกๆยังเป็น
ครับทุกคนอันนี้เราไปด้านหน้าวัดดีกว่า
ยัง
ครับ ด้านนี้จะเป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นพระตำหนัก เดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้าวัดเลย
เรื่องสะพานข้ามเสนาที่เรามาวัด
อ๋อสะพานเสนาครับ
ครับ อันที่ข้ามมาจากอำเภอเสนาแล้วเข้ามาวัดที่เรากำลังเดินผมเดินเล่นอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็แดดร้อนมากเลยนะครับ ด้านนั้นก็จะเป็นภาพ ปูนปั้นอันเก่าใช่ไหมครับป๋า
ใช่ครับใช่
อ๋อ ยังคงหลงเหลืออยู่
ต้องหลงเหลือให้เราเห็นอยู่
นิดๆหน่อย
เจดีย์ เจดีย์หรือว่าพระปรางแต่ส่วนใหญ่ก็จะเรียกเจดีย์พระปรางเรียกกัน
ๆพระปาง อ๋อ น่าจะเรียกพระปางนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็นยอดพระปาง
ครับอันนี้เลยที่ว่าเขาไม่ให้ขึ้นแต่ก่อนขึ้นเล่นขึ้นหัวไปดูได้แต่ว่าเป็นโพรงเป็นอะไร ต่างๆหมดแล้ว
อ๋อ
การขุดค้น
เขาพวกโจรนะเนาะ
สาหาขุดค้นหาสมบัติพัฒฐานกันเสมอกันก่อน
เอาไปหมดแล้ว
เอาไปหมดแล้ว
นี่ก็จะเป็น
จะเหลือสลักหักพังที่เราเห็นเราเจอกันแล้วก็กรมศิลป์ก็เข้ามาบูรณะแต่ก่อนเป็นพื้นดิน
ครับ อืม
เป็นพื้นดินแล้วมีต้นไม้ต้นพุทราต้นนานาเยอะแยะ
ครับ
แต่เขาตัดออกถากถางให้เป็นที่เตียนที่เราเดินเล่นในเช้าทุกวันนี่แหละ
อืม
ที่อิฐแผ่นอิฐสีอิฐจะไม่เหมือนกัน ความหนาของอิฐจะไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
อิฐของเก่าเนี่ยอิฐใหม่ๆจะเรียบ
อ๋อที่ป๋าบอกว่า
เรียบเนี่ย
มันจะมีตานี่ใช่ไหมครับอ๋อพศไว้อ๋อ
อ่าอ่าเนี่ยแหละนี่แหละครับเนี่ยของนะ อ่าเนี่ยแหละเข้าใจครับเนี่ย เนี่ยจะเห็นเนี่ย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 อันนี้ครับอย่างกรมศิลปากรเนี่ย
ตอนแรกหนึ่งเข้าใจว่า อ๋อ จะมีตีตาไว้เลย
อ่า เนี่ยจะชัดเจนไง
อ๋อ ครับ
อิฐของอิฐของของเก่าที่ของสมัยโบราณที่เขาสร้างไว้อิฐเนื้อจะหยาบไม่เนื้อไม่เนียนไม่ละเอียด
อ๋อ แต่เขาก็ คือว่าเขาก็
เช็ดทนทานนะ
เขาก็ เขาก็ก่ออิฐฉาบปูนแล้วคือก็เอาปูนฉาบด้านนอกอีกทีหนึ่งเหมือนกัน
ครับ เหมือนกัน
แล้วแต่ว่าโครงสร้างข้างในเนี่ย ข้างในคืออันดับแรกจะเป็นไม้
เป็นไม้ยึด
แล้วก็ยึด ยึดไว้
เป็นไม้สลักยึด
สลักยึดแล้วก็ จะมีในส่วนของที่เป็นอิฐก่อทับอีกทีหนึ่งแล้วก็
อ่าเรียกเรียกอิฐครับ
เอาปูนฉาบเข้าไปอีกทีหนึ่งอ๋อ
ครับ แล้วแล้วก็จะแน่นหนาน่ะแต่ก่อนจะไม่มีเหล็กโครงเหล็ก
สำหรับคลิปนี้เราก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ